สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนชวิเลืองทาทุกคนครับ ตัวนี้ก็เอฟเฟกไม่ออกนะครับ ก็ดังนะ แต่ว่าเอฟเฟกไม่ออกนะครับ
ทดสอบทดสอบ
เอฟเฟกก็เปิดแล้วนะ นะครับ เปิดหมดแล้วล่ะนะครับเอฟเฟกพังไปแล้ว
เสียงไมค์ดังได้นะครับ แต่ว่าเอฟเฟกไม่มีเลยนะครับ
เป็นเพราะอะไรครับ จะเป็นที่ volume นี้ไหมนะครับ หรืออย่างไร หรือว่ามันจะเป็นที่ไหนล่ะทีนี้ แต่ว่าเวลาเร่งตัวนี้ขึ้นไปจะมีเสียงนะครับ เสียงจะออกลำโพงได้ด้วยนะครับ เป็นเสียงวีบเบาๆนะครับ นะครับนะ ตัวอื่นมันก็ไม่เป็นแหละนะ แต่มันเป็นอยู่นี่นะครับ เวลาเร่งเสียงขึ้นจะมีเสียงฟีด ตัวอื่นเงียบอยู่นะครับ ตัวเอฟเฟกต์ก็เนี่ย เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินนะครับ เพราะมันเบานะฮะ แต่ออกลำโพงดังวีบนะครับนะ เอาไปดูกันว่าจะเป็นเพราะอะไรนะครับ เพื่อนๆครับ นี่คือส่วนหน้า mix นะครับ แกะออกมาที่ผมเห็นมีการป้องกันสัญญาณรบกวนมีอย่างดีเลยนะครับ สุดยอดมากเลยคือแผ่นเหล็กนะ โอ้อย่าลืมดู volume นะ แต่ว่า volume มันไม่น่าจะเป็นไรนะ เพราะว่าเร่ง volume ขึ้นมีเสียงฟีบออกบางๆอ่ะก็แสดงว่าในส่วนของ volume ไม่น่าจะเป็นไรอ่ะ มันก็จะเป็น ก็จะเป็นพวกข้างใน ต้องแกะตัวนี้มานะครับ แผ่นวงจรนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่น volume นะ volume นะครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกบอร์ดเอฟเฟกต์แล้วก็ main ออกนะครับนะ ตัวนี้ก็เป็นหน้า mix ก็แสดงว่าผมจะต้องดูตรงนี้นะครับ volume น่าได้อยู่แล้วล่ะมาดูตรงนี้เนาะ นี่นะครับคือบอร์ดเอฟเฟกต์นะ แล้วก็ มี วี ยู ด้วยนะครับ โอ้โห บอร์ดเอฟเฟกต์ก็จะเป็นตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น ไอ ซี ที่ทำหน้าที่เป็นเอฟเฟกต์นะครับ อืม ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าไฟเลี้ยงเขามีไหมเนี่ยไอ้โอ้ ไอ ซี เขา เล็กมากนะครับ โอ้โห สัญญาณมีเสียงฟีดออกแล้วนะเร่ง volume ปุ๊บนะครับนะ สัญญาณออกจาก ไอ ซี ตัวนี้มันมีแล้วเนี่ย volume volume เอฟเฟกต์นะครับ เขาต่อมานะครับ เขาต่อมาที่ ไอ ซี ตัวนี้นะ ไอ ซี ตัวนี้ ก็มาที่ ขาของ volume เอฟเฟกต์นะครับ นี่สองเส้นนี้ แล้วที่ก่อนเข้า ไอ ซี ก็จะก่อนเข้า ไอ ซี ตัวนี้ก็จะผ่าน C coupling ตัวนี้นะครับ แล้วก็ออกจากนี้เลยนะ เออออกจากนี้เลย นั่นก็แสดงว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วครับ มันเข้ามานี่แล้วก็ตามอยู่ในนี่แหละครับ แต่ว่ามันขามันเล็กมากนะเพื่อน มันหลวมมันหลวมหรือว่ามีไฟเลี้ยงหรือไม่อย่างไรเนี่ย โอ้ยเนี่ย เอฟเฟกต์ไม่ออกนะครับ นี่ภายในเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าตัวนี้เสียจะไปหาไหนเนี่ย เพื่อนๆครับ ไอ ซี พังเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้ย ไอ ซี พังหลายเอ้ย ไม่มีในเลิงนกทานะเนี่ย เราจะไปซื้อไหนล่ะเนี่ยฝากใครซื้อล่ะทีนี้ ไปเลาะดูแล้วในเลิงไม่มีอ่ะเนี่ย ก็เลิงมันไม่มีร้านอะไรไง โอเค ทีนี้การเช็คจนไปถึงว่า ไอ ซี เสีย มันเป็นแบบนี้นะเพื่อน ก่อนที่จะบอกว่า ไอ ซี เสียเนี่ยมันถึงนะ สัญญาณนะครับจากเอฟเฟกต์ นี่ครับมานี่นะครับนะ มันจะมี อี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เอฟเฟกต์ นี่นะครับนะ ตัวนี้จะเป็น สัญญาณเสียงนะครับ ลายวงจรจะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ก็ตามสัญญาณเสียงมานะครับ มานี่นะครับ จุดนี้นะครับ ลงไปด้านล่างโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ ไอ ซี ไอ ซี ทำการขยายนะครับ ออกมาที่ C coupling เข้ามาที่ วี อาร์ นะครับ volume ตัวนี้นะครับ ออกจาก volume ตัวนี้เข้ามาที่ ไอ ซี นะครับ และทำการขยายนะครับ ก็ไปตามเส้นนี้เลยนะครับ เส้นนี้นะครับ โผล่ อีกที ที่นี่นะครับ สัญญาณเสียงนะครับจากเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็เข้ามาที่ ไอ ซี นะครับ นะครับ นี่คือเส้นทางเสียง จากเอฟเฟกต์เข้ามาที่ ไอ ซี นะครับ ทีนี้สัญญาณออกนะครับ ก็จะออกจาก ไอ ซี สัญญาณออกจะออกแบบนี้นะครับออกมานี่นะครับ สองจุดนี้นะครับ ซึ่งเป็น C coupling นะครับจุดนี้โผล่นี่นะครับ แล้วมานี่นะครับ แล้วก็ออกไป volume นะครับ volume effect นะครับ เส้นนี้นะครับมานี่ โอ้นี่นะครับนะ แล้วมานี่นะครับ นี่รอยวัดสัญญาณยังเห็นอยู่นี่ เข้าสู่ ไอ ซี นะครับทำการขยายขยายขึ้นเป็น สาม ดี บี นะครับแล้วก็ส่งออกไปนู่นนะครับนะไป volume effect นะครับ นี่ก็คือเส้นทางเสียงนะครับ ทั้งเข้าและออกจาก ไอ ซี นะครับ การเปลี่ยน การเปลี่ยนตำแหน่งของเอฟเฟกต์ อยู่ที่ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ รับคำสั่งมาจากนี่นะครับนะ ไอ้หมุนหมุนเนี่ย หมุนหมุนเนี่ยมันจะกดลงไปได้ด้วยเนี่ย นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวเลข แล้วก็มี ไฟออกนะครับ เป็น binary ฐานสองนะครับ A B C D สี่บิตนะครับ ควบคุมเข้ามาที่นี่นะครับ สี่ขาเนี่ยครับนะ ไฟเลี้ยงห้าโวลต์นะครับ เข้ามาที่ ไอ ซี ไอ ซี แปลงไฟออกมาเป็น สามจุดสาม นะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ก็เลี้ยง ไอ ซี นี่แหละนะครับ ผลปรากฏว่า สัญญาณเข้าก็มีแล้ว ไฟเลี้ยงมีแล้ว สัญญาณเข้าก็มีแล้ว ไบนารี่สี่บิตก็มีแล้ว สัญญาณไม่ออกครับ มิดจีรีเลย ไอ ซี ตัวนี้ไม่ร้อนนะครับ ผมก็เลยสรุปว่า ไอ ซี ตัวนี้พังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือการไล่การเช็คดู แล้วก็ทีนี้ก็จะเข้าสู่การสั่งของสั่งอะไรต่างๆ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะมีไหมนะพูดถึงนะ แต่ณวันนี้เนี่ยจะประกอบหมุนน็อตเข้าไปก่อนนะครับ เอ้ย ถ้าเกิดว่าได้ ไอ ซี มาก็จะได้เอามาใส่นะครับ แต่ถ้ามันไม่มีก็ลูกค้าก็ไปเปิดฟังไปก่อนนะครับ มันเป็นแบบนั้น ก็จะถ่ายรูปไว้แล้วก็ส่งให้ลูกค้าด้วย ถ้าเกิดว่าลูกค้า ถ้าเกิดว่าผมหาไม่ได้ ถ้าลูกค้าหาได้ก็แจ๋วเลย แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะไปแกะออกมาแล้วก็ไปถอด ไอ ซี ตัวนี้ออกมาแล้วเสียบเข้าไปก็ดังเลยเหมือนกันครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ อ่ะ ว่ากันไปผมหาไม่ได้นะเวลานี้นะครับ ต้องสั่งก่อนนะเนี่ย ประกอบเข้าไปนะครับนะดำเนินการประกอบไว้นะครับเพื่อนๆครับ ในการค้นหาอะไรสอบถามเรื่องอะไร วันนี้ก็ไม่ได้เลย ถามร้านต่างๆก็ปิดนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันนี้วันที่สิบนะครับ มีนาคมให้มันมีนาวะวะ มีนานะ สิบ มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่ได้ซ่อมเครื่องนี้ ก็ต้องรอเป็นพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับ ที่จะสามารถที่จะสอบถามติดตามอะไรได้เต็มที่ ส่วนมากแล้วห้างร้านต่างๆ ที่จำหน่ายอะไรเนี่ยก็จะหยุดวันอาทิตย์กันนะครับ ในส่วนนี้ก็ได้ประกอบไว้แล้วนะครับ หากแม้ว่าลูกค้าจะเอาไปเปิดเพลงใช้งานก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าร้องเพลงถ้าไม่มีเอฟเฟกต์ก็จะด้อยในเรื่องของการใส่เอฟเฟกต์นะมันบอเอ่อสำหรับลูกค้าที่จะร้องเพลงนี่ก็ต้องใช้ ถ้าไม่มีลูกคอก็ใช้ลูกแขนนะ ลูกแขนลูกมือนะครับ ลูกขาก็ว่ากันไปแล้วบัดนี้ ลองทำนะครับนะ เสียงจะมาเลยใช้ลูกมือ อืมสวัสดีครับพี่น้องมาเนี่ยใช้ลูกมือช่วยนะครับ ไปก่อนนะครับจนกว่าเครื่องมันจะซ่อมเสร็จ ช่างวิทย์เลิงตาก็ต้องจากไป ย แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปซ่อมถ้าเกิดว่ามีอะไรนะครับ ลองดูนะครับ <laughs> สวัสดีครับ